เนี่ยในส่วนนี้จบไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเรายังมีความสนุกเพิ่มเติมค่ะให้ทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันก่อนในวันนี้คิดว่าพี่ซีขาหรือน้องนุนิวใครดวงดีกว่ากันมือใครดีกว่ากัน
น่าจะผมนะฮะวันนี้เนื่องจากเราชนะเกมแรกเรียบร้อยแล้ว
อ่าน่าจะพี่ซีใช่ไหมใช่เพราะว่าชนะไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมีนะคะในการสุ่ม Lucky Fan อ๋อเราจะมีในการสุ่ม Lucky Fan นะคะซึ่งเราจะมีการสุ่มถึงหกคนเลยค่ะจะขออนุญาตนะอาจจะเป็นเริ่มจากพี่ซีก่อนหยิบขึ้นมาได้เลยสามรายชื่อนะคะแล้วก็น้องนิวอีกสามรายชื่อเลยแบ่งแบ่งกันแบบแฟร์ๆนะคะ
ได้ครับ ได้แล้วเดี๋ยวมาเต้นหัวเรือด้วยกัน
มาเต้นหัวเรือด้วยกันได้ไหม
เรือก็จะหางยาวขึ้น
ได้ไหมเต้นหัวเรือด้วยกันได้ไหมเออนะคะมาแล้วคนคนคนชื่อแรกตึ้งใครจะเป็นผู้โชคดีซึ่งสำหรับ Lucky Fan ค่ะทุกท่านเนี่ยจะได้ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกันนะคะกับทั้งพี่ซีแล้วก็น้องนุนิวเลยเรียกได้ว่าเป็นการ capture ภาพ moment น่ารักน่ารักกลับบ้านไปอ่ะเดี๋ยวพี่ซีรบกวนประกาศชื่อได้เลยค่ะ
Lucky Draw ในวันนี้ท่านแรกนะครับ ชื่อคุณฝนทิพย์เป้าอยู่เหรอ
คุณฝนทิพย์อยู่ไหมคะ อยู่ไหมอ่ะอยู่นี่
คุณฝนทิพย์
อ๋อนี่ไง
อยู่นี่ เรียนเชิญเลย เรียนเชิญตรงนี้เลย นี่เลยมาเลยมาเลยอ่ะรบกวนยืนรอข้างเวทีแป๊บหนึ่งนะคะ คนแรกไปแล้วพี่ซีขาคนที่สองได้เลยพี่ๆที่นั่งอยู่ด้านในต้องแบบภาวนาแล้วนะว่าแบบว่าวันนี้จะดวงดีหรือเปล่าชื่อจะแบบเป็นมงคลหรือเปล่าในวันนี้ใครใส่สีมงคลมาอาจจะได้อาจจะแบบว่าดวงโชคได้นะคะเป็น lucky fan สำหรับค่ะในส่วนของรายชื่อที่สองมาแล้วมาแล้วมาแล้วรวบเป็นสองสามเลยอ่ะเชิญค่ะ
ท่านที่สองนะครับผมคุณวิไลวัน
วิไลวันนะคะอยู่ไหมคุณวิไลวันใช่ไหมคะ
คุณวิไลวันเจ๊สมาน
อ่าเรียนเชิญได้
ไอ้มี baby ด้วย
ใช่
เลยนะคะเรียน
แม่หนูเอง
แม
เชิญแม่หนูเอ
่
แม่หนูเอง
ง นะคะเรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลย
ไม่ให้น้องมารับหรอกครับ โอ
อ่ะสำหรับรายชื่อต่อไปค่ะ
้ย
ท่านที่สามนะฮะ คุณมอส
คุณมอสคุณมอสอยู่ไหมคะ
มีแค่มอสเลย
คุณมอสตายแล้ว
M O S S
ครับ
เรียนเชิญด้านข้างเวทีได้เลยยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกสามท่านยังมีอีกสามท่านนะคะอันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญน้องนุนิวจับได้เลยคนแรกมาแล้วมาแล้วใครเป็นมัมหมี่ตอนนี้ต้องภาวนาแล้วนะอ๋ออ่ะมาแล้วรายชื่อแรกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้แล้วก็สำหรับนะคะในวันนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจค่ะในส่วนของงานอีเวนต์ของเรายังคงมีกิจกรรมให้เล่นอยู่เพิ่มเติม
ครับคุณมอส
เอ๊ะ
เอ๊ะ
คุณน้ำนะครับ
คุณน้ำคุณน้ำอยู่ไหมคะคุณน้ำอยู่เรียนเชิญเลยเรียนเชิญได้เลยข้างเวทีได้เลยนะคะอ่ะสำหรับรายชื่อที่เอ่อห้าแล้วก็หกรายชื่อที่ห้าและหกเรียนเชิญเลยค่ะ
คุณน้ำ ครับ
มาแล้วมาแล้วผู้โชคดีสองท่านสุดท้าย Lucky Fan ของเราในวันนี้ มาเลยรายชื่อที่ห้า นี่
คุณเอิร์ธ
คุณเอิร์ธอยู่ไหมคะ
ครับผม
อยู่ไหมคะอ่าคุณเอิร์ธเรียนเชิญด้านหน้าเวที
อ่าคุณเอิร์ธ
ครับ
ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกันสำหรับรายชื่อสุดท้าย
อีกท่านหนึ่งคุณบิวครับ
อีกท่าน คุณบิวคุณบิวอยู่ไหมคะ ว้าวคุณบิว
คุณบิวครับ
วันนี้เรียนเชิญเลยแต่งตัวมาแบบว่าถูกต้องมากเลยนะคะแสดงว่าวันนี้แต่งตัวนำโชคมาอ่ะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่เป็นในส่วนของตัว Lucky Fan ในวันนี้ เมื่อขึ้นไปร่วมถ่ายรูปค่ะกับศิลปินของเราแล้ว จะรบกวนสามารถชูนะคะในส่วนของตัว Art Toy น้องโอลลี่ขึ้นมาได้เลย ซึ่งสำหรับตัว Art Toy ตัวนี้เราจะมีลายเซ็นของพี่พี่ซีนะคะแล้วก็น้องนุนิวเนี่ยให้แล้วด้วยนั่นเองอ่ะพร้อมหรือยัง